กรุงเทพมหานครคือเมืองหลวงและเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทยกรุงเทพมหานครเป็นจุดรวมของความเจริญทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมืองตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านใจกลางเมืองและแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่งหลักได้แก่ฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ทั้งสิ้น 1,568.737 ตารางกิโลเมตรและมีประชากรในพุทธศักราช 2567 ประมาณ 10 ล้านคนหรือคิดเป็น13%ของประชากรทั้งประเทศหากนับรวมเขตปริมณฑลประชากรจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 17 ล้านคนส่งผลให้กรุงเทพมหานครมีสถานะเป็นมหานครและเอกนครซึ่งหมายถึงเมืองที่มีอิทธิพลโดดเด่นอย่างยิ่งเหนือเมืองอื่นๆในประเทศเดียวกันในด้านการบริหารปกครองกรุงเทพมหานครมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากจังหวัดทั่วไปกล่าวคือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพุทธศักราช 2528 โดยไม่มีสถานะเป็นจังหวัดแต่มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนและมีสภากรุงเทพมหานครทำหน้าที่ควบคุมและถ่วงดุลฝ่ายบริหารการบริหารราชการแบ่งออกเป็น 50 เขตมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับภารกิจด้านการบริการสาธารณะอย่างครอบคลุมทั้งในด้านสาธารณสุขการศึกษาการจัดเก็บรายได้การผังเมืองและการขนส่งแม้จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่บทบาทของกรุงเทพมหานครมีความสำคัญเทียบเท่าระดับชาติในหลายด้านอีกทั้งยังมีความร่วมมือระหว่างประเทศในฐานะเมืองศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเชิงประวัติศาสตร์ กรุงเทพมหานครมีพัฒนาการที่สำคัญตั้งแต่สมัยอาณาจักรอยุธยาซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นสถานีการค้าขนาดเล็กของชาวต่างชาติต่อมาในพุทธศักราช 2311 ได้รับการสถาปนาเป็นอาณาจักรธนบุรีซึ่งเป็นราชธานีโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ทำให้กรุงเทพมหานครกลายเป็นศูนย์กลางทางการเมืองเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของชาติเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศเข้าสู่ความเป็นสมัยใหม่เป็นศูนย์กลางของการปฏิรูปสังคมการศึกษาการค้าและเป็นเวทีกลางของการเคลื่อนไหวทางการเมืองในคริสตวรรษที่ 20 โดยเฉพาะในยุคเปลี่ยนผ่านจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญในยุคปัจจุบัน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและระดับโลกโดยเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของบริษัทข้ามชาติจำนวนมากและเป็นศูนย์กลางด้านการเงินการลงทุนการท่องเที่ยว และการสาธารณสุขระหว่างประเทศเมืองมีสถานที่สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แก่พระบรมมหาราชวังวัดอรุณราชวราชมราชมหาวิหารสยามสแควร์ถนนข้าวสารและถนนพัฒพงศ์ส่งผลให้ในพุทธศักราช 2567 กรุงเทพมหานครได้รับการจัดอันดับจากยูโรมอนิเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลว่าเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าเยือนมากที่สุดในโลกจำนวนกว่า 32 4 ล้านคนและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 2,003 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในพุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นอันดับ 3 ของโลกอย่างไรก็ตามเมืองยังคงเผชิญกับความท้าทายจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วที่ขาดการผังเมืองทำให้เกิดปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะการจราจรที่แออัด และคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ซึ่งในค.ศ. 2025 กรุงเทพมหานครถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 7 ของเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดของโลกกรุงเทพมหานคร มีอาณาเขตทางบกติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดสมุทรปราการส่วนอาณาเขตทางทะเลอ่าวไทยตอนในติดต่อจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดชลบุรี โดยมีรายละเอียดดังนี้ทิศเหนือมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอบางกรวย อำเภอเมืองนนทบุรี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองปทุมธานี และอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีทิศตะวันออก มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว และอำเภอเมืองฉะเชิงเทิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราทิศใต้มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอบางบ่อ อำเภอบางเสาเทง อำเภอบางพลี อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอพระประแดง อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ และอ่าวไทย ส่วนที่เป็นอ่าวไทยที่เป็นพื้นที่เดิมของจังหวัดธนบุรีปัจจุบันคือเขตบางขุนเทียน ซึ่งมีอาณาเขตทางทะเลติดต่อทางอ่าวไทย กับจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสมุทรปราการจุดที่อยู่ใต้สุดอยู่ที่ละติจูด 13 องศา 13 ลิบดา 00 พิลิปดาเหนือ ลองจิจูด 100 องศา 27 ลิบดา 30 พิลิปดาตะวันออก ซึ่งเป็นการแบ่งตามพระราชบัญญัติกำหนดเขตจังหวัดในอ่าวไทยตอนในพุทธศักราช 2502 ทิศตะวันตกมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร และอำเภอสามพราน อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ 1,568.7 ตารางกิโลเมตร หากเป็นจังหวัดจะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 68 ของไทย เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 73 ของโลก และเป็นเมืองหลวงที่มีพื้นที่กว้างเป็นอันดับ 4 ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยมีแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งทอดตัวยาว 372 กิโลเมตร พาดผ่านพื้นที่ทำให้กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงเป็นส่วนหนึ่งของที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างของประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพื้นที่ส่วนมากในกรุงเทพมหานคร เป็นที่ราบลุ่มตั้งอยู่บนพื้นที่บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ซึ่งเกิดจากตะกอนน้ำพามีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1.50-2 ม โดยมีความลาดเอียงจากทิศเหนือสู่อ่าวไทยทางทิศใต้ และเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่เกิน 1.50 เมตร ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งในช่วงฤดูมรสุมภูมิอากาศกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในเขตร้อนมีภูมิอากาศร้อนแบบทุ่งหญ้าสวรรณาตามเกณฑ์การแบ่งภูมิอากาศโลกของวลาดี มีเคิร์ฟเปิลคืออุณหภูมิเฉลี่ยในเดือนที่มีอุณหภูมิต่ำสุดสูงกว่า 18 องศาเซลเซียส มีอย่างน้อย 1 เดือนที่ปริมาณน้ำฝนต่ำกว่า 60 มิลลิเมตร และเดือนที่มีฝน ตกน้อยที่สุดจะมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า 100 ลบปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยรายปีหารด้วย 25 อากาศของกรุงเทพมหานคร ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กลางเดือนพฤษภาคม เดือนตุลาคมซึ่งพัดพาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมายังผืนแผ่นดินส่งผลให้มีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายถึงค่ำอย่างสม่ำเสมอและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนกุมภาพันธ์ทำให้ฝนตกน้อยลงเมื่อซีกโลกเหนือหันออกจากดวงอาทิตย์บริเวณความกดอากาศสูงจากจีนจะแผ่ลงมามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งพัดเอาความแห้งแล้งและหนาวเย็นมาทำให้อากาศเย็นและแห้งท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีเมฆและฝนตกน้อยครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะอ่อนกำลังลงเป็นการเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูร้อนอากาศจะร้อนขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่ากระแสลมในช่วงนี้จะพัดมาจากทางใต้หรือตะวันออกเฉียงใต้เรียกว่าลมตะเภาในวันที่ 27 หรือ 28 เมษายนของทุกปีดวงอาทิตย์จะส่องตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครพอดีทำให้ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มที่และมักคาดการณ์กันว่าเป็นวันที่อากาศร้อนที่สุดของปีอุณหภูมิสูงสุดที่เคยบันทึกได้คือ 41.0 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราชส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่เคยวัดได้คือ 9.9 องศาเซลเซียสที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2498 การบริหารราชการเศรษฐกิจกรุงเทพมหานครเป็นเมืองเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ25%มาจากกรุงเทพมหานครซึ่งมาจากการค้าปลีกและค้าส่งมากที่สุด24.31% รองลงมาได้แก่อุตสาหกรรมโรงงาน21.23% อุตสาหกรรมขนส่งและอุตสาหกรรมสื่อสาร13.89% โรงแรมและภัตตาคาร9.04% กรุงเทพมหานครยังเป็นอีกเมืองหนึ่งที่กลุ่มทุนข้ามชาติต้องการเข้ามาทำธุรกิจในกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง โดยในพุทธศักราช 2529 บริษัทญี่ปุ่นต่างได้ดำเนินการอย่างจริงจังในการเคลื่อนไหวที่จะย้ายฐานการผลิตออกสู่ต่างประเทศเป้าหมายหนึ่งคือที่กรุงเทพมหานครจากการขยายธุรกิจของต่างชาติส่งผลให้มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครจำนวนมากส่วนใหญ่มาจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดปัญหาความแออัดในกรุงเทพมหานครมากขึ้นแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ถูกยกเป็นข้อสนับสนุนและเป็นหลักฐานว่ากรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับภาวะการขาดแคลนแรงงานเพราะโครงสร้างประชากรในวัยทำงานลดน้อยลง การคมนาคมเข้าสู่กรุงเทพมหานครมีมากกว่าจังหวัดอื่นเช่นท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองรวมถึงถนนในกรุงเทพมหานครที่มีจำนวนกว่า 250 สายกรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม 4 แห่งได้แก่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนิคมอุตสาหกรรมบางชันนิคมอุตสาหกรรมอันธานีโครงการ 2 และนิคมอุตสาหกรรมอันธานีอันหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2552 เป็นปีแรกในรอบ 5 ปีซึ่งโครงสร้างเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครหดตัวลงยกเว้นภาคธนาคารและภาคบริหารของรัฐ และในปีพุทธศักราช 2557 Economist Intelligence Unit หน่วยงานวิจัยในเครือ Economist Group รายงานการจัดอันดับเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกประจำปีผลปรากฏว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในอันดับที่ในปีพุทธศักราช 2559 รายงานการศึกษาตลาดอสังหาริมทรัพย์ประเภทศูนย์การค้าจากบริษัทที่ปรึกษา และบริการด้านอสังหาริมทรัพย์ JLL โจนแลงลาซานเปิดเผยว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่มีแบรนด์ระหว่างประเทศสนใจเข้ามาเปิดร้านจำหน่ายสินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 18 ของโลก